พระขรรค์ เทพสตาวุธ อาวุธของเหล่าเทพเทวา ตำนานพระขรรค์ พระขรรค์เป็นเครื่องรางชั้นสูง จัดอยู่ในขั้นเทพสัตตาวุธ คืออาวุธปลายแหลมคล้ายมีด มีลักษณะป่องตรงกลาง ที่ต้นและปลายเรียว มีด้านคมสองด้าน มีปลายหรือยอดแหลมคม ดุจเดียวกับกระบี่ที่มีด้านคมสองด้าน ส่วนดาบจะมีด้านคมเพียงด้านเดียว วัตถุประสงค์ในการสร้างขึ้นมา หรือการนำไปใช้ เหมือนกับมีดหมอทุกประการ การสร้างพระขรรค์ในสมัยโบราณ สร้างได้ยากและมีจำนวนน้อย พระขรรค์ถือว่าเป็นอาวุธของปวงเทพเทวา หรือบรรดานักศิษย์วิทยาธรต่างๆ จึงนิยมเรียกว่า เทพสตาวุธ และยังเป็นศาสตราวุธคู่บารมีของกษัตริย์ ดังนั้นการสร้างพระขรรค์ให้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์จึงทำได้ยากยิ่ง ตัววัตถุธาตุที่นำมาทำต้องมีอาถรรพ์หรือมีพลังงานในตัว ผู้ประจุอาคมจะต้องมีพระเวทอาคมแก่กล้า หรือถ้าได้สืบสายวิชาการสร้างพระขรรค์เป็นการเฉพาะ ก็ยิ่งขลังมากขึ้นเท่านั้น